ค่ะ ขออนุญาต
สมุดบัญชีนะครับ ผมว่ามี ขออนุญาตเคลียร์นะครับ
ทราบไหมครับ ทราบไหมครับ ว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้น อันนั้นใคร ลูกสาวชื่ออะไร อ๋อ โอ้ยยังเด็กอยู่เลย อายุเท่าไหร่ เชิญหน่อยครับเชิญหน่อยครับ
อยู่กี่คนครับในบ้าน
4นะครับ ตามคดี
ก็หลายอย่างอะค่ะ
เดี๋ยวรับทราบหมายก่อนนะครับ
ก็อีเวนต์เวลาจัดงานโชว์ของไทย
ตัวออฟพานนท์เป็นท่านซ่อมนะใช่
นี่ไง ไอ้บล็อกเลยเจอเลย ลงเรือเลย ลูกกุญแจไม่อยู่ที่พี่ว่ะ อยู่ในกระเป๋าเลยรถนู่นแหละรถรองอ่ะ
8-9 ปีแล้ว ที่ร้านนี้ครับผมพอถ้าเขาลงเรือปุ๊บเนี่ยผมก็จะเฝ้าร้านเฝ้าบ้าน
ก็ออกเรือมาก็มาอยู่นี่
ครับผม
แล้วอยู่กรุงเทพบ้างไหม
อยู่ครับเขาก็อยู่กรุงเทพบ้างเพราะว่าลูกเมีย
อยู่ที่ไหนเยอะกว่า
ลูกเมียเขาอยู่กรุงเทพ
ทำการเมนต์เนี่ย
ตอนนี้เจ๊งไปครับ
ป.3 ท่านอดิตก็อธิบายไปหมดแล้ว นะครับ